เป็นเรื่องราวของเรือนจำที่ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นสถานที่สำหรับลงโทษคนทำผิด แต่กลับกลายเป็นสวรรค์ชั้นดีของอาชญากรกลุ่มหนึ่ง ที่เรารู้จักกันในชื่อ ทุนจีนเทา และนี่คือข้อมูลที่มันพีคที่สุดเลยครับ มาจากรายงานของกระทรวงยุติธรรมเองเลยนะ ที่ระบุว่ามีการจ้างนางแบบเข้าไปให้บริการนักโทษกลุ่มนี้ถึงในเรือนจำ โอ้โห นี่คือจุดแตกหักที่ทำให้เรื่องนี้มันเงียบไม่ได้อีกต่อไปแล้วละครับ สำหรับนักโทษกลุ่มจีนเทาที่มีเงิน มีอิทธิพล ห้องขังของพวกเขาเนี่ยถูกอัปเกรดจนกลายเป็นห้องพักสุดหรูไปแล้วครับ ไม่ต่างอะไรจากเพนท์เฮาส์ส่วนตัวเลย แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันแดงขึ้นมาได้ยังไง คำตอบก็คือ ปฏิบัติการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบที่ไม่ให้ใครได้ตั้งตัว จนเข้าไปเจอหลักฐานมัดตัวแบบดิ้นไม่หลุดเลยครับ แล้วของกลางที่เจอนี้โห ไม่ใช่ของเล็กๆ น้อยๆ นะครับ แต่มันคือเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบจัดเต็ม ทั้งไมโครเวฟ แอร์เคลื่อนที่ ไปจนถึงของต้องห้ามร้ายแรงอย่างมีดและไฟแช็ก ซึ่งปกติเนี่ยถือเป็นสิ่งต้องห้ามเด็ดขาดเลยนะในเรือนจำ เพราะมันสามารถเอาไปดัดแปลงเป็นอาวุธก่อเหตุร้ายได้ง่าย ๆ เลยครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดมาก ด้านซ้ายคือกฎของเรือนจำที่ทุกคนควรจะเท่าเทียมกัน แต่ด้านขวาคือโลกแห่งความเป็นจริงของกลุ่ม VIP ที่มีทุกอย่าง ตั้งแต่ห้องพักพร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้า ไปจนถึงการจ้างนักโทษคนไทยด้วยกันมาเป็นคนรับใช้ส่วนตัว แถมยังมีข้อมูลด้วยนะ ว่าหัวหน้ากลุ่มเนี่ยจะได้พักรวมกันในแดนเดียวกัน แยกออกมาจากลูกน้องอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันคือโลกสองใบที่อยู่ภายใต้รั้วเดียวกันแบบคนละเรื่องเลย คำถามคือ ข้อมูลที่มันลึกขนาดนี้เนี่ย มันหลุดออกมาได้ยังไง จุดที่ทำให้เรื่องนี้มันแตกออกมา ก็คือกลุ่มนักโทษคนไทยด้วยกันเองเนี่ยแหละครับ คือพวกเขาทนไม่ไหวแล้วกับความอยุติธรรมที่มันเกิดขึ้นซึ่งหน้า ก็เลยรวมตัวกันเขียนจดหมายร้องเรียนอย่างลับๆออกมา จริงๆ แล้วเนี่ยเขาเคยมีความพยายามจะเข้าไปตรวจค้นมาก่อนนะครับ แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง เพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่เรียกว่า เกลือเป็นหนอน คือมีเจ้าหน้าที่ภายในนี่แหละครับ คอยส่งซิกส่งข่าวเตือนกลุ่มทุนจีนเทาให้เก็บของซ่อนได้ทันตลอดกาล การจู่โจมครั้งนี้ที่สำเร็จได้ ก็เพราะปิดข่าวได้สนิทจริง ๆ แต่ปรากฏการณ์เกลือเป็นหนอนเนี่ยแหละครับ ที่มันชี้ให้เราเห็นว่าเครือข่ายอิทธิพลของคนกลุ่มนี้ มันใหญ่กว่าแค่ในเรือนจำนะ แล้วไอ้เครือข่ายอิทธิพลที่ว่าเนี่ยแหละครับ ที่จะพาเราไปสู่รากของปัญหาที่แท้จริง เพราะเรื่องในคุกเนี่ยมันเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเอง สิ่งที่อยู่ใต้น้ำมันคือคำว่า ทุนจีนเทา คำว่าทุนจีนเทาเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่า มันไม่ใช่ธุรกิจที่ผิดกฎหมายแบบ100%นะ แต่ว่ามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือการเอาธุรกิจที่ดูเผินๆเนี่ยถูกกฎหมาย อย่างเช่นร้านอาหาร อสังหาริมทรัพย์ มาบังหน้ากิจกรรมมืดๆที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ การฟอกเงิน หรือว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และพวกเขาสร้างอิทธิพลได้ยังไง มันมี step ของมันอยู่ครับ เริ่มจากการใช้ธุรกิจถูกกฎหมายเป็นฉากหน้าบังตาก่อน จากนั้นก็สร้างภาพลักษณ์ใจบุญ บริจาคโน่นนี่ เพื่อสร้าง connection กับผู้มีอำนาจ และสุดท้ายคือการใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของกฎหมาย และระบบราชการที่มันอาจจะอ่อนแอของเรานั่นเอง ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะนะครับ มากกว่า 14 แต่นี่คือจำนวนผู้คุม ยังไม่นับผู้บัญชาการเรือนจำอีกนะ ที่ถูกสั่งย้าย แล้วก็โดนตั้งกรรมการสอบสวนทันที มันบอกอะไรเรา มันบอกว่านี่ไม่ใช่ฝีมือของคนคนเดียว แต่มันทำกันเป็นขบวนการเลย ดังนั้นเรื่องคุก VIP เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องนักโทษไม่กี่คนแล้วครับ แต่มันคืออาการที่บ่งบอกถึงปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมาก มันคือการที่อำนาจของเงิน มันค่อยๆ กัดกินระบบยุติธรรมของเราจากข้างใน เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนเลยว่าเงินมันทำลายหลักนิติธรรมได้ยังไง สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า การสั่งย้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยมันคือการแก้ปัญหาที่ต้นตอจริง ๆ หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การตัดตอน แค่ตัดหางปล่อยวัด แล้วโครงสร้างที่มันอาจจะเน่าเฟอะก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม